เหมือนว่าฉันกำลังจะดีขึ้นแล้ว อาจจะมีร้องไห้บางวัน เหมือนว่าฉันกำลังทำใจได้แล้ว จนเธอทักมาหากันก็เลิกไปแล้วจะถามทำไม วันนี้ฉันเป็นอย่างไร จะให้ฉันตอบเธอว่าไง จริงๆก็ไหวอยู่ แต่ก็รู้สึกว่าลึกๆใจฉันยังลืมไม่ได้เลย ก็ยังไหว อยู่ไม่เป็นไร ให้เธอเดินจากไปได้เลย ฉันยังไหว อยู่